นั้นปรากฏว่าภิกษุอยู่กันเงียบๆเมื่อมีปัญหามาแก้ไขซึ่งกันและกันซึ่งเมื่อกี้โยมยายอยากจะกล่าวพระพุทธพจน์ว่าพระองค์ตรัสว่า ดูกราภิกษุทั้งหลายเธอออกจากเรือนแล้วไม่มีมารดาบิดาคอยดูแลเอาใจใส่ เธอทั้งหลายเหล่านั้นพึงดูแลกันเอง เข้าใจแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราดูแลกันเองคือเอามือขวาจับมือซ้ายลูก เพราะจะได้ไม่เบียดเบียนคนอื่น ยายไม่อยากให้ลูกทำบาป ในเวลาที่เป็นบุญอันยิ่งใหญ่อย่างนี้ หลังจากนั้นพระองค์ก็ตรัสว่า ดูกราภิกษุทั้งหลายบุคคลใด พึงอุปถาก ปรารถนาที่จะอุปถากเราตถาคต พึงอุปถากภิกษุผู้ป่วยไข้ เข้าใจแล้วเนาะเพราะฉะนั้นการได้ดูแลภิกษุผู้ป่วยไข้นั้นจึงเป็นการดูแลใครนั่นเองคะลูก พระพุทธเจ้า ตกลงการที่เราดูแลกันจึงเป็นเสมือนกับการดูแล สาธุพระพุทธเจ้านี่คนมีปัญญาตอบนะลูกนะต่อมา ปรากฏว่านางก็มาดูวันหนึ่งนางก็เดินดูอ้าวทำไมภิกษุหายไปไหนกันหมดนี่ ก็เลยถาม คนที่ดูแล ผู้ดูแลตอบว่า ท่านจะออกมาเฉพาะรับบิณฑบาตเท่านั้นลูก เห็นไหมคะคนมีปัญญาเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้กันเขาอยู่ในที่สงัดและเขาประพฤติธรรม